หนึ่ง
ปึ๊บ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  น่าสดมาก สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ มหาวิทยาลัยสุรวิท
สุรนารี
เออ สุรนารี มทส
ดาว
หน้าสดค่ะ ร้อนมาก รอรถออก รอกลับบ้านนะคะ
โอเค
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนั้นจอยนะคะ จอยมณีค่ะ
จะมานี่หีโบหันมานี่หน่อย
ไม่เอาสภาพอย่างกระสอบไม่รับสภาพตัวเองไม่ได้
ดูเราจะให้ไปดูบรรยากาศรอบนอก อะไรร่วง
มึงยังมีอารมณ์ถ่ายลงโซเชียลโซ
โซกนุย
YouTube
อาหลิว
นี่คือเพื่อนๆเรานะคะเขาทนร้อนไม่ได้
เอ็งบอกให้เขาเปิดเพลงที่มันไม่ใช่เพลง
ลงไปนั่งอยู่ข้างล่าง
เปิดอะไรที่มันน่าฟังหน่อย
แต่เนื่องจาก
ฮะ
เราสีทนได้ค่ะ
ก็บอกไอ้ขิงหน่อย ไอ้ขิงแหละ มันเปิดเพลงแต่ถูกใจมันแหละเด้อ มันบอกแต่เขาเปิดเพลงอะไรหรอก
แล้วก็ดำเลย
ถูกใจเพิ่นตีว่านั่งมุมนั้นนั่ง
เออเปิดแดนเลยเดี๋ยวกูเต้นแม่ง
ปึ๊บ ร้อนมาก
เปิดแม่งจน
เดี๋ยว
ก็ยังว่าให้อีเมกได้โทรศัพท์อีเมกไปให้เขาเปิด
จะพาไปดูบรรยากาศข้างล่าง
ไป ไปหาถ่ายทอมมาเด้อ
ไป
ดาวเห็นทมมาส่องส่องเลยนะ
โอ้ยกลางเนาะ
กำลังเดินนะคะ เขาทางไง
อะไรอีก
ปึ๊บปึ๊บ
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลข
อันนี้ก็ แอมมี่มัทนาภาค่ะ
เมื่อกี้กูซื้อน้ำกูเห็น
โอ้ยร้อนมาก
ไม่เห็นไม่ใช่
นี่เราอยู่ที่มทส เหมือนคนบ้าเลยพูดอยู่คนเดียว
เต็มเลย
อ่ะ เดี๋ยวไปตัดต่อ
แต่ส่วนมากเขาใส่อย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ
ไม่แล้วว่าส่วนมากมันดัดเยอะมากแล้วไปทางไหนก็เห็นมันดัดเออขาวขาวมากเลย
ค่ะ
เอาใส่อยู่เนอะแค่นี้เองนะแต้ม
เท่าไหร่วะ อืม
อยากบอกว่าข้างบนร้อนมาก
แฟชั่นหรือเปล่า
ข้างล่างเย็น
ไปซื้อ เร็วๆหิวแบบ
แต่ส่วนมากเห็นแต่ดัดผมใช้อะนะ
เห็นหน้าเราเปล่า
แล้วไม่ค่อยมีใครใส่เชน
อืม
ถ้าเชนก็เป็นเชนเล็กๆเล็กๆไขว้กัน
มีแต่ภูมิมีแต่ปุ่ม ไม่ค่อยมีใครใส่เชนใส่แต่ปุ่มมองไปที่ทางไหนก็เห็นแต่เขาดัดฟันกันดาวน่ะ
เอา เอาไม่สัญญาณไหม
กล้องดีๆไม่เป็นบอก
อันนี้คือคนบอกรักผัวเมื่อชุดที่แล้ว
กล้องดี ชอบเอากล้องสดนะ
ดาวถ่ายหน่อยสิ
แทนที่จะ
มหาวิทยาลัยสุรนารี
แทนที่ไปถ่ายที่มันแบบ มีวิวสวยๆนะ มาถ่ายอะไรในรถร้อนก็ร้อน
ในรถนี่แหละ
มันไม่ขึ้นเน็ตเลยนะ เอ้ยร้อน เออ
โอ้ยร้อนมาก
เราดูสิ
นั่นแหละมันไม่มีสัญญาณ
อึ๊บปึ๊บปึ๊บ
รถตู้กลับแล้วเหรอ
นี่คือบริเวณรอบนอกนะคะ รอเพื่อนขึ้นรถแล้วก็จะกลับบ้านกันแล้ว
แต่ก็ยังไม่พอเนี่ย
แต่อาจจะกลับมาได้อาจจะไปไหน
รู้ว่าจะถึงกี่โมง
มั่วใครจะไปก่อนเขากลับพร้อมกัน
สักสี่ห้าโมงน่าจะเป็นไปได
ก็ครูเขาบอกว่าเมื่อตอน้เช้าครูเขาบอกว่า
เนี่ยมันนั่งอยู่ตรงไหน
ก็ ครูกลับก่อนอะไรไหนก็ครูจะกลับก่อนอะไรครูคือรถตู้อะไรมีธุระอะไรคืออะไรนี้เรา
โรงเรียนอื่นคือแบบ ใส่ชุดนักเรียนนะคะแต่ว่าโรงเรียนเราใส่ชุดพละ
ละหญิงคือ
ไม่เหมือนใครค่ะเหลืองแดง
โอ้ยมา
มันเหมือนตามโฆษณาเนาะพวกใส่ชุดนักเรียนในไทยอย่างเงี้ยนะ
ไม่เรียนหรอกค่ะ
เหมือนคนบ้ามากพูดคนเดียว
โฆษณาที่ไอ้ติวแบรนด์อะไรนั่น
ร้อน
เออจีเนาะ
ร้อนมากหน้าใหญ่ด้วย
แค่ทอมป่ะน่ะถือกระเป๋าส้มกระเป๋าเยอะๆสองข้างเลยอ่ะ
ไม่ใช่
หาเที่ยวทางผมสบายใจเฉย
ใช่เหรอ ใช่นะห่าวๆงั้นนะโอ้ยอีรถเปรตนี่นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
รถบัสสีม่วง สีอกหัก
เอาหูฟังมาฟังหน่อยเต้น
หรือไม่ได้ชาร์จไหมกำลังตั้งอะไร
ฟังไว้ข้างเดียว
กว่าจะกลับ
เออเอามาอีแท้
กว่าจะกลับ
ปึ๊บ
นี่ไม่เป็นประโยชน์
แต่
ตอนนี้เราใกล้จะเป็นเอ่อขี้เถ้า
ในกระเป๋าเอ็มมี่วะ
ร้อนมาก
โอ้ยร้อน
ไม่มีใครเล่นด้วย
โอ้ยทำไมพวกนี้มันได้กระเป๋าใหญ่
เราเป็นบ่าว
เอาจากตรงไหน
อืมเพื่อนว่าดาวเป็นบ้า
มันถืออะไรน่ะนี่ ห่อห่อขนมมันมาน่ารัก
เออพอเหอะดาว
มันฟังได้ไหมเนี่ย
ไปกลับที่นั่งเราดีกว่า แอะ
แปะไอ้แห่
โอ้ย
สิบเอ็ดเท่าไหร่แล้วนี่
ร้อนมาก ค่ะวันนี้ก็บ๊ายบาย